ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแฟนเพจสวัสดีค่ะพี่แหม่ม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเมตตาแล้วก็สวัสดีแฟนเพจนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้เราเอ่อทิ้งท้ายมาคราวที่แล้ว เราจะชวนคุยเรื่อง
ค่ะ
เลาะตะเข็บแลนด์ลอร์ดตามแนวรถไฟฟ้าดีไหมคะเพราะว่าเป็นโซนซึ่งราคาเคลื่อนไหวของที่ดินนะคะ
อืมค่ะค่ะ อืมค่ะ
ขยับเคลื่อนไหวคึกคักมาก
อืมค่ะ
คนที่เป็นเจ้าของที่ดินปัจจุบันใช่ไหมคะ
ค่ะ
กับคนที่เป็นที่ดินแปลงใหญ่แปลงเล็กเขาเขาก็อยากจะรู้ของเขาใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะแต่ไม่ได้ลงลึกเกี่ยวกับเรื่องราคานะคะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตั้งแต่สยามไปถึงตรงเอ่อเพลินจิตอโศก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สุขุมวิทแล้วก็ถึงที่แยกบางนาเนี่ยมันแพงอยู่แล้วแต่กำลังจะพูดถึงว่าจุดที่มันคึกคัก
ค่ะ ค่ะ
คึกคักนี่โดยที่การปักหมุด ทำห้างหรือทำเกี่ยวกับพวกกลุ่มของเอ่อที่เป็นไลฟ์สไตล์อะค่ะ
อือฮึ อือฮึค่ะ
ของกลางเมืองอะว่าแต่ละจุดของสถานีจากสยามไปเนี่ยมันคึกคักที่ไหนบ้างแล้วที่คึกคักเนี่ยดูจริงๆก็คือเป็นเจ้าของตระกูลใหญ่ๆทั้งหมดอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่แหม่มคะเมธเห็นปรากฏการณ์อืมเมธว่าไม่ต่ำกว่าห้าปีมาแล้ว จริงๆอาจจะย้อนไปเป็นสิบปีแต่เราไม่ทราบแต่ที่เป็นข่าวนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอ่อตระกูลดังทั้งอยู่ในทั้งอยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์เดิมกับที่อยู่นอกวงการนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ทุกคนเป็นหน้าใหม่มือสมัครเล่นก็ยังตอกเข็มใหม่รายวันใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
แนวรถไฟฟ้าของพี่แหม่มอืมคุยเรื่องสายสีเขียวได้ไหมคะเพราะน่าจะฮอตสุด
อันนี้แหละอันนี้แหละเขาเรียกสายสีเขียวค่ะ บี ที เอส เป็นรถไฟฟ้าของคุณคีรีกาญจนภาค
น่าจะฮอตสุด ค่ะ
นะคะ
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะก็อ่าเดี๋ยวที่ที่ที่ไม่สนใจนะคะพี่ขออนุญาตพอยจุดได้ไหมคะจุดจุดที่เป็นน่าจะเป็น
อืม ได้ค่ะ
center จริงๆน่าจะเป็นสถานีสยามไหมคะ
โอเค อย่างนั้นเราเริ่มที่สยามนะกลุ่มวัยรุ่นอย่างเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
สยามเนี่ยเป็นที่ดินของอ่า
ค่ะ
เป็นการเช่านะคะกลุ่มจูตระกูล
อือฮึค่ะ ค่ะ
โดยกลุ่มของสยามพิวัตรนะคะ
อือฮึค่ะ
ที่ร่วมทุนกับกลุ่มมาบุญครองนะคะตรงเนี้ยจะเป็นจุดเชื่อมใหญ่ถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามเป็นของที่ดินของทรัพย์สินจุฬาก็เป็นที่เช่ากันทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้คือคึกคักตั้งแต่นานการแล้วหมายว่าเป็นอะไรที่ดั้งเดิมเขาเรียกเป็นการจุดพลุเป็นไข่แดงนะคะ
อืม ค่ะแต่ดั้งแต่เดิม
จากตรงนั้นมาเนี่ยถ้ามาถึงตรงที่แยกราชประสงค์เนี่ยเวิลด์เทรดเดิมเนี่ยเป็นของจิราธิวัฒน์ที่เรารู้จักคือเซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะเขาบอกเป็นไข่มุกของเม็ดของกลุ่มเซ็นทรัลเลย
นะคะค่ะ ใช่ ถ้าตรงข้ามก็คือเป็นของเอ่อโรงพยาบาลตำรวจหรือเอ่อกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติก็โอเคเป็นของรัฐแต่ไปถึงตรงที่จากสี่แยกราชประสงค์ไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือของกลุ่มศรีวิกรก็คือเกสร Property
อืม
เป็นกลุ่มที่ใหญ่มากนะคะ
ค่ะ
เป็นกลุ่มที่เป็นเจ้าของ landlord ตั้งแต่อดีตแล้วค่ะ อดีตนานมากเลยตั้งแต่ตรงอโศกอะไรก็ที่เขาเยอะนะคะ
อืม
แล้วฝั่งตรงข้ามก็คือของโซโก้อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือสถานีของเขาเรียกอะไรนะตรงชิดลมนะคะสถานีชิดลมเอ่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันเชื่อมต่อกับตึกตรงของสถเอ่ออมรินทร์พลาซ่าหรือตึกโซโก้
ค่ะ
โซโก้นี้เป็นห้างเก่านะคะล่าสุดข่าวจริงๆที่ confirm แล้วว่าจริงๆเป็นของกลุ่มศรีวิกรแล้วนะคะไม่ใช่กล่องของกลุ่มของวัฒนะเวคินนะคะ
พี่แหม่มเนี่ยแจ็คพอตเลยค่ะ อยากรู้มานานแล้วมีคนถามเมธมานานมาก
เออเออโทษนะคุณเมธพี่ก็รู้เท่านี้เหรอ
<laughs> โรงแรมหัวมุมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณเขาบอกเป็นของกลุ่มน้ำตาลตะวันออกของตระกูลวัฒนเวคินแล้วก็โซโก้เขาก็บอกเป็นของวัฒนเวคินอ๋อนั่นเป็นอดีตไปแล้ว
<laughs> อ่ะตรงนี้ตรงนี้ก็อยู่ที่แหล่ง อ่ะอันนั้นใช่ อ่ะอันนั้น ถูกต้อง ตัวตัวไม่ค่ะตัวโรงแรมอ่ะใช่นะคะของกลุ่มวัฒนเวคินนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ของตัวของตัวอมรินทร์พลาซ่าเนี่ย
ค่ะอืม
มีการเปลี่ยนมือเป็นของคุณอ่าคุณชายเรียกว่าอะไรนะทั้งที่เป็นฝาแฝดของกลุ่มศรีวิกรค่ะ
คุณชายคุณชาญศรีวิกรค่ะ
ค่ะค่ะค่ะเอ่อตรงนี้ก็ไปอีกช็อตหนึ่งแล้วกันนะคะไม่เป็นไรค่ะเราพูดกว้างๆก่อน
ค่ะ
จากตรงนี้ไปปุ๊บไปของเพลินจิต
อืม ค่ะ
ถ้าเพลินจิตปุ๊บเนี่ยฝั่งแถบแถบนั้นเนี่ยจะเป็นที่ดินของกลุ่มจิราธิวัฒน์ก็คือเอมบ s ซี
อิมบาซีเซ็นทรัลเอมบาซี
เอมบ s ซีนี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะเฮมาจากการซื้อที่ดินของกลุ่มสถานทูตอังกฤษค่ะค่ะแล้วตรงข้ามก็กำลังสร้างใหม่เดิมเป็นสำนักงานใหญ่ของกรุงศรีนะคะกรุงศรีอยุธยาเป็นของคุณกฤษรัตนลักษณ์
สถาน ทูตอังกฤษ ค่ะ
นะคะตอนนี้สร้างใหม่เลยทุบทิ้งสร้างใหม่
ค่ะ
จากแยกตรงนี้ไปนะคะตรงนี้แหละเขาเรียกว่าสี่เอ่อสถานีเพลินจิต
ค่ะ
เป็นของกลุ่มเอ่อปาร์คเวนเจอร์
อืม อ๋อของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะคุณค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นตัวแปลงแรกของเขาเนอะแล้วสร้างใหญ่มากเขาเรียกว่าตึกกรีนนะคะปาร์คเวนเจอร์
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะตึกได้ได้มาตรฐาน
ค่ะ
LEED แอล อี อี ดี
ค่ะ
มาตรฐานสูงสุดของเรื่องด้านอาคาร
โอเค จากฝั่งตรงข้ามปุ๊บเจอโฮมโปรค่ะโฮมโปรของใครก็ของกลุ่มอัศวโภคินกลุ่มแลนด์แอนด์เฮาส์อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะติดกับแลนด์แอนด์เฮาส์เป็นของที่ดินที่ที่เคยเปลี่ยนมือหลายที่นะคะแพงมากตอนนี้
ค่ะ
ไปที่โนเบิลก็คือกลุ่มธนากิจอำนวย
ค่ะ
ค่ะ
อ่าคุณกิติธนากิจอำนวยเป็นลูกเขยของคุณอำนวยวีรวรรณนะคะ
คุณอำนวยวีรวรรณซึ่งท่านเสียไปแล้วค่ะค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็เขาก็จะต่อจากเพลินจิตรู้สึกจะเป็น
อืม อ่านานาค่ะ
สถานีนานา ค่ะ
นานานี่ถ้าเป็นฝั่งของเขาเรียกฝั่งเอ่อแปซิฟิกวันกับทูจะเป็นของ
อืมฮึ
คุณหมอประเสริฐประสาททองโอสถค่ะ
ปสอ๋อบางกอกแอร์นะคะอืมโรงพยาบาลกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ที่ดินที่ติดกันก็ของคุณคีรีกาญจนพาสค่ะอืมค่ะ
อืมค่ะเจ้าของ บี ที เอส นะคะอืม
ค่ะ จากนานาไปปุ๊บไปอโศกอโศกจะคึกคักมากเพราะเป็นตึกที่ต่อเชื่อมกับของตึกเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดหรือเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นของอัศวโภคินคือแลนด์แอนด์เฮาส์
ค่ะ
เป็นตัวจุดพลุมากเลยคึกคัก
ค่ะ
เหมือนกับเอ่อคึกคักที่สยามที่นี่ตอนนี้กำลังแน่นแน่นมากมากเดินแล้วชนกันแบบไม่รู้เลยว่าคืออะไรใครอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนี่ขวัญใจ white collar นะคะเพราะว่ากับข้าวเขาสามสิบบาทสามสิบห้าบาท
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> ประสบความสำเร็จ <laughs> ทำได้นะคะ ราคาที่ดินสูงขนาดนั้นนะคะ
อืมค่ะ
ถัดจากอโศกรู้สึกสถานีผู้ดีสถานีหนึ่ง
ค่ะ ตอนนี้เป็นสถานีพร้อมพงษ์ก็คือ เอ็มควอเทีย
ค่ะ อืม
ของคุณแอลคุณสุภลักษณ์อัมพุทธซึ่งใหญ่มากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ็มควอเทียอยู่ซ้ายค่ะอยู่ซ้ายที่ทำใหม่
ของเดอะมอลล์ค่ะ
อันนี้คือซื้อที่ข้างหน้ามาจากของตระกูลทีพสุวรรณค่ะที่เป็นตึกแถวนะคะแล้วข้างในเป็นซื้อที่ของตระกูลบุรีค่ะของกลุ่มไบเทค
อืมที่ราชบุรีใช่ไหมคะกลุ่มที่ราชบุรี
เป็นของ เอ็มควอเทียทั้งหมด ค่ะคุณแอลหรือคุณสุภลักษณ์อัมพุทธพูดอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่เจอว่าทำห้างเหนื่อยไหมคะเขาบอกเหนื่อยมากเขาแตะไหล่ด้วยนะคะเหนื่อยมากเธอพร้อมอยู่แล้วเธอยิ่งแบบโอ้เหนื่อยจริงๆถ้าเป็นไปได้ชาติหน้าขอเป็นเจ้าของที่ดินขายที่ดินแล้วสบายอะค่ะ
ค่ะ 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 เอ๊ะ พี่แหม่มคะ สถานีพร้อมพงษ์เมตตังหงิดตังหงิดนะคะ ว่ามีตระกูลนักการเมืองตระกูลหนึ่งมาทำโครงการแพงด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ลิปตาพัลลภใช่หรือเปล่าคะ
อันนั้นของพาวเอสเตทก็ของกลุ่มลิปตาพัลลภของลูกสาวคุณสุวัฒน์นะคะคุณพาวพุทธเขาจะอยู่สุขุมวิทยี่สิบสี่คือตรงข้ามกับเอ็มควอเทียก็คือมีเขาเรียกห้างเอ็มโพเรียมก็ของกลุ่มอัมพุทธเหมือนกันนะคะ
อือฮึค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
แต่อันนี้เขาอยู่ข้างในถ้าข้างในเราพูดอะวันหนึ่งก็ไม่จบอะค่ะวันนี้สิบนาทีเอาแค่นี้ก่อน
อืมไม่ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะเอา เอาแค่ริมสถานีรถไฟฟ้านะคะ
เออ ค่ะค่ะ
<laughs> โอ้ ถัดจากพร้อมพงษ์สถานีใหญ่สถานีหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะค่ะอืม
ทองหล่อ
ทองหล่อนี่อ่าจริงๆเป็นกลุ่มของเขาเรียกอะไรนะ
ตำนานเยอะค่ะที่นี่
Waterford อะค่ะ Waterford คือล้มเอ่อไม่ขอโทษนะคะจะไม่ไม่เรียกล้มคือเขาเคยเป็นยักษ์ใหญ่ในสมัยของช่วง
อืม
real estate รุ่งเรืองนะคะแต่ตอนเนี้ยคือเปลี่ยนเปลี่ยนมือกันหมดแล้วถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามทองหล่อคือซอยที่เคยขายอาหารการกินรอบดึกพวกเราคือซอยสุขุมวิทสามสิบแปดเนี่ยเป็นของกลุ่มของโนเบิล
ค่ะ
ที่เปิดแรกๆเลยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ที่คนมาเข้าคิวซื้อซึ่งคุณตันโออิชิอะ
ค่ะ
เออไม่ใช่โออิชิเปลี่ยนแล้วเนอะเป็นอิชิตันโทษทีค่ะค่ะเออเขาพูดเองอะว่าเอ๊ะทำไมคนมาต่อคิวกันเยอะอันนั้นคือคอนโดเมื่อหลายปีก่อนที่เป็นคอนโดในเมืองกำลังฮิตอะค่ะ
คุณคุณอิชิตันค่ะ ค่ะ
แล้วกลุ่มของโนเบิลก็คือธนากิจอำนวยเนี่ยมาจับจองที่ตรงนี้แต่มีบ้านหลังหนึ่งแถวนั้นเขาจะเขียนเลยนะว่าบ้านหลังนี้ไม่ขายแล้วก็ไม่ให้ใครมากดออดหรือนายหน้ามายุ่งคือยังไงก็ไม่ขาย แต่ละแวกนั้นมีการขายไปเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ
ก่อนตรงนี้ก็จะเป็น
อืม
The Case ก็คือกลุ่มของ
อืม ค่ะ
อ่า เอส ซี Asset ของกลุ่มชินวัตรอะค่ะ
ค่ะ The Crest ค่ะอืม
ค่ะอืม
โอเค ถัดถัดกัน
ค่ะ
เอกมัยค่ะ
เอ่อเอกมัยปุ๊บก็เป็นโรงหนังเอกมัยเหมือนกับที่เป็นเขาเรียกเป็นเมืองของเขาก็คือกลุ่มของภูลวรลักษณ์
อื
นะคะเป็นของคุณวิชา
ม ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของแมคโดนัลด์ด้วยอะค่ะค่ะตัวเอกมัยก็เป็นอะไรที่เป็น
อืมค่ะค่ะ
niche ของเขาที่อยู่ได้นะคะ
ค่ะ
เอ่อตรงข้ามก็จะเป็นสถานีคือขนส่งเอกมัยนะคะแต่ก็มีแนวโน้มแล้วค่ะว่าจะต้องย้ายหรือต้องปรับเปลี่ยนยังไงบ้างค่ะทีที่ถัดไปจากตรงนั้นเนี่ย
อ่า
ที่เป็นทางที่เชื่อมระหว่างกล้วยน้ำไทยที่ออกมาเอกมัยนะคะเป็นที่ของสภากาชาดอะค่ะคนที่ได้เช่าที่นี่ยาวมากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นับถือเลยค่ะ เป็นกลุ่มของสิริวัฒนภักดีก็คือกลุ่มของเจ้าสัวเจริญนะคะเขาเรียกว่าเกตเวย์นะคะเกตเวย์พยายามที่จะทำตัวเองให้เป็นของแลนด์มาร์คของ
อ๋อ ค่ะปรากฏตัวอีกแล้ว อืม
Japan ใครที่ชอบญี่ปุ่นคุณต้องไปอะค่ะแต่ยังไม่ตึงตังโคมคามเท่ากับเทอร์มินอลหรือสยามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืมค่ะ
อ๋อไม่ไม่เคยไปเดินเลยพี่เข้าไปตกใจมากเลยค่ะ <laughs> ยังดีเขาพูดภาษาไทยอยู่นะคะถัดจากเอกมัยมันก็จะเป็นสถานีพระโขนง
ค่ะ ค่ะพระโขนงจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง contemp คือเรียบง่ายเงียบๆ
อ
เป็นแหล่งที่อืยู่อาศัยก็จะมีกลุ่มเขาเรียกสถานีที่ลงไปถ้าฝั่งนี้เออทั้งสองฝั่งเลยก็จะมีคอนโดของกลุ่มอัศวโภคินแต่เป็นของคุณเออเขาเรียกคุณตีนะคะคุณอนุพงศ์อัศวโภคินเขาทำไม่ได้ทำห้างเออเอพีไทยแลนด์ค่ะแต่เขาทำเป็นคอนโดสองฝ้าค่ะ
ม อ๋อ เอพี Thailand อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ซอยนั้นก็จะเป็นเสน่ห์ที่ติด ถ้าเราถ้าเราจากนี่ไปบางนาใช่ไหมคะฝั่งขวาถ้าลงจากสถานีตรงพระโขนงแล้วอะค่ะซอยนั้นจะ
ค่ะ ค่ะ
contemp มากแล้วก็น่าเดินชวนชวนให้เดินเลยค่ะเป็นซอยของที่ดินตระกูลโอสถานุเคราะห์ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะรู้สึกไม่จะเคยเข้าไปแล้วล้อแป๊บหนึ่งมีบ้านบ้านหลังใหญ่ของคุณสุรัตน์อยู่เขียวครึ้มมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะที่ดินแปลงนี้เขามีบางส่วนนะขายให้กับกลุ่มของเขาเรียกอะไรนะญาติเอ่อลูกลูกชายของผู้ถือหุ้น แอล พี เอ็น คุณยิ่ง
อ๋อค่ะคุณยิ่งคุณสรพจน์คุณสรพจน์เตชะไกรศรี
ที่ทำคอนโดแท่งแรก ค่ะค่ะตอนนี้เขาเป็นเจ้าของตึกมหานครที่ตึกเขาเรียกตึกหนูแท้ที่กำลังจะเสร็จนะคะ
เพส <laughs> ตึกมันสวยค่ะพี่แหม่มเรียกตึกหนูแท้
ค่ะ โอเค
ค่ะพระโขนงพี่แหม่มยังมีอ่า W Property ของคุณวรลักษณ์เขาเขาก็ทำคอนโดของเขาด้วย
โอเค อ่าโอเคตรงนั้นจะอยู่ตรงสามแยกของจุดระหว่างตัดระหว่างพระรามสี่นะคะกับสุขุมวิท
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นของคุณวิชัยนะคะ
ค่ะวิชัยภูมิวรลักษณ์
คุณวิชัยภูลวรลักษณ์อ่าอันนี้จะเป็นที่เขาเคยทำโรงหนังอะค่ะค่ะตรงนี้เขาอยากทำเป็น
ค่ะ
art place
ค่ะ
เป็นสถานที่ที่แบบมีมีทั้งโรงแรมมีทั้งคอนโดแบบสกายวอล์กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่อยากจะปรับเปลี่ยนแลนด์มาร์คของพระโขนงอะค่ะค่ะ
อื ม เขาบอกว่าเคยไปเยี่ยมโครงการเขาเขาบอกยืนบนดาดฟ้ามองเห็นวิวปากอ่าวไทย
เออก็คงสูงมากแล้วก็
<laughs> เขาเขาค่ะ
เขาเรียกว่าที่จะเห็นอย่างนั้นได้คือต้องสูงมากและแพงมากค่ะ
ค่ะค่ะสถานีอ่อนนุชค่ะ
สถานีอ่อนนุชเก๋มากเลยค่ะคึกคักนะคะเป็นผู้อยู่อาศัยคอนโดจริงๆเมื่อก่อนเป็นจุดของเขาเรียกปลายทางของรถไฟฟ้าสายสีเขียวของคุณคีรี
ค่ะ ค่ะ
นะคะยังยังไม่มีส่วนต่อเชื่อมไปคึกคักมากแถวนั้นเรียกแท็กซี่ลำบากมากเพราะว่าไม่พอนะคะแล้วคอนโดก็เลยเกิดตรงซอยอ่อนนุชก่อนถึงตรงสถานีนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีทั้งอัศวโภคินไปกันหมดเลยค่ะแล้วก็แสนสิริ
ทวีสินด้วยไหมเออเจ็ดโครงการแล้ว
อ่าแสนสิริไปไปกันเยอะมาก แอล พีเอ็น
ค่ะ
ก็ไปค่ะกลุ่มของเนี่ยไปกันเยอะมากพวกตระกูล
ค่ะ
แลนด์ลอร์ดทำ property ค่ะ
ค่ะ
ฝั่งตรงข้ามของเอ่อทางขวานะคะเอ่อเป็นโลตัสเราเรียกว่าโลตัสอ่อนนุช
อ่าใหญ่ ค่ะ
โลตัสเดิม แล้วก็เป็นของเมโทรเป็นที่ดินของตระกูลบูรพชัยศรีค่ะ
ค่ะ อืมเมโทรแมชชีนารีใช่หรือเปล่าเอ่ยอ๋อ
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เขาเป็นเจ้าของบ้านเลขที่ห้าในซอยปุณวิถีที่ดังที่สุดค่ะ
อืมโอ้โหความรู้ใหม่นะคะเนี่ย
ค่ะค่ะ
สถานีต่อมาก็บางจาก
บางจากตอนนี้กำลังเปลี่ยนแปลงนะคะคือเงียบๆเป็นตลาดบางจากที่ที่จริงๆได้ยินข่าวมานานแล้วค่ะเอ่อเป็นคุณนายไม่ทราบชื่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่ามีกลุ่มตระกูลดังมากค่ะ ซื้อที่ไปแล้วแล้วทุบตลาดไปแล้วทำให้คนที่ชอบกินยำปลาทู
ค่ะ
กินอะไรที่แบบของสดๆอร่อยๆที่ช่างตวงวัดด้วยชาวบ้านเนี่ย
<laughs> ค่ะ
มันล่มสลายไปหมดแล้ว แต่กำลังดูว่ากำลังจะเป็นอะไรอยู่ระหว่างคอนโดหรือตลาดสดแนวใหม่กำลังดูค่ะ
พูดแล้วเปรี้ยวปาก อืมหืม
ว่าว่าจะเป็นอะไรฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นของกลุ่มอะไรปัญญาสกุลวงศ์ที่เขามีสร้างใช่ค่ะ
อ๋อนิรันดร์ คอนโดกลุ่มนิรันดร์ค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะก็จะมีคอนโดฝั่งตรงข้ามอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
จริงๆนิรันดร์เขาเป็นอดีตนายกสมสมาคมอาคารชุดด้วยนะคะปุญญวิถีอ่ะบางจาก
ค่ะทีนี้ถ้าถ้าบางจากค่ะ เอ่อขอขอตรงบางจากอีกนิดนึงบางจากคือเขาเรียกว่าทางด่วนหกสิบสองลงทางด่วนหกสิบสองเนี่ยที่ดังมากเนี่ยคือโรงเรียนสมถวิลสคุณโรงเรียนสมถวิล
ค่ะค่ะ อืมฮึค่ะ อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ของพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะของของคุณยายสมถวิลสังฆทรัพย์ค่ะท่านเสียไปแล้วเป็นต้นตระกูลของกระเบื้อง
<laughs> อ๋อค่ะอ๋อ
อาร์ ซี ไอ นะคะเป็นเป็นท่านหนึ่งที่เคารพรักเหมือนกัน
ค่ะอืม ค่ะ
ท่านเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนสมถวิลราชดำริตอนนี้มาที่ของที่หกสิบสองนานแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เอ่อเป็นเอ่อเขาเรียกไม่ได้ไม่ได้ทำตรงนี้แหละค่ะคุณยายท่านก็เสียที่ลูกหลานก็เป็นไฮโซหมดนะคะจะบอกว่าจริงๆเป็นกลุ่มของสังฆทรัพย์
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ จริงๆสังฆทรัพย์ก็ดองกับคุณบัญญัติบรรทัดฐานด้วยอะค่ะค่ะแล้วก็เป็นของกิจดากรนะคะเป็นของเนี่ยค่ะ
ค่ะอืม ค่ะ
เป็นของลูกหลานที่อยู่ในเนี่ยหกสองต้องพูดถึงกลุ่มนี้เลยอะค่ะนะคะแล้วก็บ้านพวกผู้ผู้ผู้ใหญ่โตแบบระดับอธิบดีก็อยู่ที่นี่อะค่ะบ้านสวยงามเยอะอะค่ะโทษนะคะแล้วของคุณจีน่าด้วยค่ะของคุณจีน่า
อืมค่ะ ค่ะ อืม คุณจีน่า
ใช่ค่ะตระกูลเอกชัย
ค่ะอ
ค่ะค่ะที่เขาเป็นเจ้าของบริษัท
ืมค่ะ
พี อาร์ เขาก็อยู่ที่นี่ค่ะเห็นว่าเขาค่ะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยววันหลังไปเยี่ยมนะคะคุณจีน่า
ก็ ค่ะแต่อันนี้คือเข้าซอยนะคะแต่หกสองเนี่ยไม่ใช่ซอยละเป็นถนนละค่ะค่ะจากตรงนี้ไปเมื่อกี้ที่พูดก็คือปุณวิถี
<laughs> ค่ะ อืม ปุณวิถีปุณวิถี
ค่ะ ปุณวิถีนี่คือชื่อซอยที่เป็นเจ้าของของเอ่อบริษัทเมโทรแมชชีเนอรี่ที่เป็นเจ้าของห้างเป็นที่ดินของห้างโลตัสแล้วก็ออฟฟิศเขาอะค่ะบ้านเขาอยู่ในซอยนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อบุรพชัยศรี อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ปุณวิถีก็มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เยอะแต่ตอนนี้ที่น่าจับตาคือปากซอยปุณวิถีเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่า เอ่อรื้อตึกแถวหมดแล้วอ่ะเป็นที่สวยมากสวยจริงๆค่ะฮวงจุ้ยดีจริงๆค่ะติดกับตึกขึ้นลงเลยค่ะเห็นว่าเป็นตอนนี้เปลี่ยนมือมาเป็นของระดับมืออาชีพบริษัทในมหาชนที่ที่ที่เหมือนเตรียมเกษียณแล้วมีเงินคงเงินเดือนเยอะมากค่ะเก็บประมาณต้องเป็นร้อยร้อยล้านเนาะถ้าทำอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเขาบอกว่าดูทิศทางลมก่อนว่าจะขึ้นอะไรดีอะค่ะค่ะ
อืม อืมซื้อตึกแถวทุบทิ้ง ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ได้เห็นแน่นอน
จากตรงนี้ก็จะเป็นของเอ่อเป็นตึกแถวสองฝั่งนะเขาเรียกเจ้าของ
ค่ะ
Imperial Cookie Imperial นะไม่ทราบเคยได้ยินไหมของกลุ่มกิมจัวค่ะซึ่งเจ้าของรวยมากนะคะอยู่แถวเนี้ย
ขอสารภาพว่าไม่เคยได้ยินค่ะ
กิมจัว <laughs> ตอนนี้เขา rebrand เป็นรุ่นลูกแล้วแล้วคุณพ่อก็ไปซื้อบ้านของแสนสิริสี่สิบล้านที่บางนานะแถวนี้ก็กำลังจะไปออกบางนา
<laughs> อ๋อค่ะค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
เนี่ยหาปูนวิถีก็ก็เป็นอะไรที่ที่มีเสน่ห์นะคะค่ะเพราะตรงนี้ก็จะมีหอยซอยหกสิบสี่
อืมฮึ อ่าสุขุมวิทหกสิบสี่
สุขุมวิทหกสิบสี่
อืมฮึ
จะเป็นอะไรเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูว่ามีคอนโดมีหมื่นยูนิตน่ะอยู่ในซอยเดียวเป็นเป็น
ในซอยเดียวหมื่นยูนิตโอ้โห
ใช
ไม่ได้เลยค่ะ
่
รายการเราต้องตามไป
จำได้ว่าคุณอนันต์นะสมมติเคยพูดบนเวทีแต่คนนึกไม่ออก
ค่ะอืมเดี๋ยว
ค่ะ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 
เดี๋ยวแม่จดไว้เลยนะคะพี่แหม่มสุขุมวิทหกสิบสี่
ครับครับ ใช่ค่ะค่ะ
โอเคค่ะ
ตรงนั้นก็จะมีโรงเรียนของพวกโรงเรียนนานาชาติแองโกของสิงคโปร์ค่ะค่ะ
ค่ะ อืม ไอเราเหลืออีกสถานอีกสองสถานี สถานีอุดมสุขค่ะอันนี้ก็ดังดัง
โอเคอุดมสุขมาเป็นของกลุ่มมือคนรุ่นใหม่ชื่อคุณโก้ชานนท์เลืองกิติยา
อืม อนันดา ดีเวล็อปเมนต์
อันนั้นใช่ค่ะ
อืมค่ะ
เขาเก่งมากนะมาหลังๆนี่ยอมรับว่าดวงเขาขึ้นนะคะอายุเขาไม่เท่าไหร่เอง
ค่ะ ค่ะ
เขาได้ที่ดินของที่ตรงสถานีอุดมสุขลงเลยค่ะเป็นคือไอเดียตรงจริงๆศุภาลัยไปก่อนนะศุภาลัยจะเป็นราบเรียบขายไม่แพงอะค่ะไอเดียจะเป็นทันสมัยก็ราคาก็จะไป
ค่ะ อืมฮึ ค่ะ
up อีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะแม่จำได้ศุภาลัยซื้อที่ของตึกดิสแฮมเก่า แล้วก็ขึ้นคอนโด
อ๋อเออค่ะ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 
ค่ะจำได้ สถานีสุดท้ายค่ะพี่แหม่ม
เอ่อเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะข้ามของอุดมสุขถ้าตรงข้ามเนี่ยจะเป็นของชินวัตรนะคะมีโครงการหนึ่งค่ะ
ของของอุดมสุข อ๋อเอส ซี Asset
ใช่ของ เอส ซี เขาเรียกเลยนะอะไรติกนะคะ
Centric
เซนทริกอะค่ะอืม
Centric ก็มีแบรนด์ The Crest มีแบรนด์ Centric
จริงๆจำได้แต่อยากให้ให้เมฆเขาย้ำแบรนด์นิดนึง <laughs> โอเค
ค่ะ
แล้วที่ตรงนั้นเป็นของบุรพาชัยศรีที่รอรอคนซื้ออยู่นะคะ
ค่ะอืม
ค่ะค่ะ
รวยจริงๆนะคะตระกูลนี้
อืมอืม
อ่า สถานีสี่เหลี่ยม สี่แยกบางนาค่ะ
ค่ะค่ะเอ่อจากอุดมสุขที่จะไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นออฟฟิศใหญ่ของ Honda ดังนั้นซอยที่ลงลงสถานีอุดมสุขฝั่งขวาเนี่ยเขาจะเรียกว่าซอย
ค่ะ
Honda เวลาพูดถึงซอย Honda ทุกคนจะรู้จักกัน
อืมอุดมสุขฝั่งขวาคือซอยฮอนด้าโอเค
ใช่ค่ะค่ะอ่ะเสร็จแล้วไปถึงตรงไหนนะคะ
บางนาค่ะ
โอเคบางนาอยากให้พี่เมธอธิบายจะบอกว่าสิ้นสุดตรงนี้เนี่ยคุณแอลสุภลักษณ์อัมพุทธเจ้าของเอ็มควอเทียเจ้าของห้างเอ็มโพเรียมไปซื้อที่เตรียมทำห้างใหญ่อนาคตแล้วอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม บางกอกมอลล์นะคะค่ะก็เพราะว่าเขาซื้อตึกข้างหลัง
ค่ะค่ะอืม
แล้วก็ข้างหน้าซื้อตึกแถวทุบทิ้ง
ค่ะค่ะ
พอสร้างเสร็จจะเป็นแลนด์มาร์คที่สวยมากๆนะคะ
ค่ะค่ะอืม
ของสี่แยกบางนา
ค่ะอืม
ใกล้ๆกันก็มีของตระกูลจุฬางกูรนะคะ เขาทำโรงเรียนนานาชาติใกล้กันนิดเดียวกมหนึ่งนะคะมันจะดูแล้วมันจะเป็นแลนด์มาร์คที่สวย
ค่ะ อืม เบิร์กเล่
ค่ะเบิร์กเล่ค่ะ
ค่ะค่ะ
จะจะเป็นจะเป็นแลนด์มาร์คที่สวยมากค่ะ
เอ่อที่เอ่อยังไม่อยากข้ามเขาไปจริงๆเขาเป็นคอนโดคือ Property Perfect นะคะคุณชัยนี้เปลี่ยนนามสกุลเรียกนามสกุลใหม่เขาไม่ติดปากขออภัยด้วย
ค่ะอืม อัธยานสกุลค่ะ
<laughs> อันเนี้ยค่ะเขาก็ได้ได้ทำทำที่ดินตรงเนี้ยแล้วทำคอนโดก็สวยอะค่ะค่ะแล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นของคุณโก้เอ่อ
ค่ะอืม ค่ะ คุณโกชานนท์
คุณโชติชนนท์เรืองกิติยาก็ได้ฝั่งตรงข้ามอีก
ค่ะ อื
รู้สึกจะได้ได้ได้หมดไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วแถวนั้นรู้สึกจะเป็นบ้านของเข้าไปในซอยอะค่ะบ้านของอธิบดีกรมตำรวจเก่าอะ
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจคุณสารนะคะที่แบบรวยมากเขาอยู่แถวนั้นนะคะค่ะ
อ๋อคุณสันสรุตานนท์นะคะ ในในพลร่างสูงในพลในพลร่างโยงนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะโอ้โห
ก็
จุใจเลยวันนี้
อันนี้คือจริงๆอันนี้ไม่ได้นับตระกูลนะว่าคงประมาณสิบนะคะสิบตระกูล
อ๋อสิบกว่าค่ะสิบสี่สถานีเนี้ยสิบกว่าแล้วค่ะ
ค่ะเพราะว่า ค่ะ จากสยามไปบางนาทั้งหมดมันสิบห้ากิโล
ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของสายสีเขียวคือบี
ค่ะ ค่ะ อืมฮึ
ทีเอส ที่เรานั่งกันอยู่แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นสิบห้าสถานีนะคะสิบห้าสถานีก็แน่นอนก็คือมากกว่าเอ่อประมาณสิบห้าตระกูลเนี่ยที่จับจองกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แต่ละสถานีก็สร้างความคึกคักตัวนี้ก็คือแตกตัวจนเข้าไปในซอย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นซอยที่จะได้รับการพัฒนาเนี่ยคอนโดจะขึ้นตามซอยโดยที่มีสถานีพวกเนี้ยเป็น magnet
อืมฮึ อืมเป็น magnet
ค่ะ
พี่แหม่มคะเมื่อกี้พี่แหม่มพูดเรื่องสุขุมวิทหกสิบสองที่บอกว่าข้างด้านหน้าเป็นสถานีรถไฟฟ้าด้านหลังมีทางด่วนเข้ามาลิงก์
อ๋อใช่ใช่อัน
ค่ะค่ะ ที่ค่ะทีเนี้ยขออนุญาต นึกไปถึงทางด่วนใหม่ที่ไปเปิดหน้าดินให้ฝั่งธนบุรี ค่ะเพิ่งเปิดเนี่ยค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเขาเรียกว่าทางทางด่วนสายสายราชธรรม
อยากอยากให้พาไปรีวิวจังเลยค่ะ ค่ะ
ฉลองราชธรรมนะคะตอนนี้เปิดฟรีอยู่เปิดใช้ฟรีอยู่คือสิบห้าถึงสิบเจ็ดนะคะที่จะเป็นวันสุดท้ายไปใช้อะค่ะเพราะว่าทางฝ่ายแอดมินที่เป็นหัวหน้าคุณตู่ออนไลน์เนี่ยใช้อยู่ทุกวันแล้วก็คำนวณเวลาแล้วคือยี่สิบนาทีสามสิบนาที
ค่ะ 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 <laughs> อยู่เบื้องหลัง ค่ะ
เสียห้าสิบบาทถ้าเสียตังค์นะคะ
ค่ะ
ดีมากซึ่งตรงเนี้ย
ค่ะ
เอ่อจะอยากให้เป็นประเด็นข้างหน้าที่เราอยากไปลองแล้วก็คุยเพราะว่ารอมานานกลายเป็นทางด่วนที่เสียเงินแต่เสร็จเร็วกว่าสามแยกไฟฉายอ่ะที่เป็นสี่แยกไฟฉายที่รอมาตั้งแต่อายุเป็นสาวๆอะค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็ตำนานอีกที่หนึ่ง ค่ะ <laughs> นะคะครั้งหน้าเรารีวิวกันนะคะ
<laughs> ค่ะค่ะโอเค
ก็วันนี้เวลาก็สมควรแก่กรณีนะคะก็ติดตามข้อมูลดีๆเนื้อหาแน่นๆอย่างนี้ได้ที่
วันนี้พี่เมธเรียบร้อยอะ
ออนไลน์ <laughs> ฟังกูรูข้อมูลแน่นๆพูดค่ะนะคะ
<laughs> ไม่ ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้ามีถ้าถ้าผู้คุณแฟนเพจสามารถติดตามข้อมูลแน่นๆได้ที่ประชาชาติออนไลน์คอลัมน์ไขปัญหาบ้านคอนโดนะคะเรามีคอลัมน์เจาะโครงการเด็ดบ้านคอนโดด้วยนะคะที่ประชาชาติออนไลน์แล้วก็ขอขายของอีกสักนิดนึงนะคะคอลัมน์ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์เรื่องบ้านๆนะคะที่มติชนรายวันทุกวันเสาร์เจอกันค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ โอเคทีนี้ขออีกนิดนะคะคือขอบคุณทุกเม้นต์แล้วก็ทุกไลค์ที่ให้กำลังใจพวกเราเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองในชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆที่เขาเรียกว่า live streaming ดังนั้นมันจะเป็นการออกสดเราจะไม่ใช่เป็นผู้ประกาศทางทีวีนะคะที่จะต้องแบบว่าเป็นอะไรที่เรียบเป๊ะอะไม่ใช่ค่ะเราอยากขายความเป็นธรรมชาติของพวกเรา
ค่ะ ค่ะ สคริปต์เราก็หลวมๆ ค่ะ
ก็ก็พูดจากใจพูดจากความเข้าใจอะค่ะค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกทุกคอมเมนต์น่ารักมากนะคะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ